สวัสดีค่ะ สวัสดีสุปูสุคน <laughs> มาส่องมึงคักแท้ กินขนมน้ำมิหลาเด้อนี่ พ้อกันตอนสี่โมงแลง เช้านี่ฝนตกลูกค้าหลายอีแม่บ่ได้เฮ็ดคลิปอีหลาเลย หืมอีหยังลูกไปใส่คะ ฮะเอาหยังลูก ฮะ โอ้เตียวเตียวเตียวว่าอีหยังเตียวเตียวว่าแม่แม่นบ่รู้เรื่องลูก เบิ่งของเล่นมันเอาหยังมาเล่นแบบนั้นคะ ยิ้มหวานเบิ่ง ยิ้มหวานเบิ่ง นี่นะ เน่นี่ นะ นี่นะไปลุกขึ้นปะ ไปนั่งรอแม่ด้วยแม่ไปเฮ็ดสลัดไว้ก่อนเร็ว แม่ไปเตรียมสลัดก่อนเด้อคนสวย แม่ไปเตรียมสลัดเด้อ เด้อคนหูเด้อ ปะเตปะเตปะเตใส่เอ็นปะเต็มมึง ปะเต็มเอ้ย มากินขนมน้ำลาเด้อนี่มันแซ่บคักเด้อนี่ <laughs> สิไปเฮ็ดมวยไทยสิปะเต็มจังได๋ ไปเฮ็ดมวยไทยสิป่าจังไดลูกเขาก็ยิ้มหวานสันตัว โอ้ย ปะเต็ม ปะเต็มว่า ฟ้าวๆลงคลิปเสี่ยวข่อยเด้อ เฮ็ดจังไหนนี่ข่อยบ่เห็นหน้าเสี่ยวข่อยนี่คือเป็นคลิปน้ำหำฮีหำฮ้อนนี่ ข่อยหำฮีหำฮ้อนน้ำเสี่ยวข่อยนี่ปะเต็มวางสิล่ะ พี่ยุ้ยก็ว่าป้าเย็นก็ว่าพี่ยุ้ยฝากความคิดถึงอีหลาแน่ลีนาเด้อ อีหลาก็คิดถึงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ไปแม่ไปเตรียมสลัดอีหลาไปนั่งรอไปลูกไป ไปนั่งอยู่รถถ่ายแม่ไปค้นหูเด้อไป ฮะ ปะเต็มใส่อีกละเออปะเต็ม <laughs> โอ้ยยิ้มให้ปะเต็มก็ตีเอายิ้มกันนะ ฮะ อีหยังก็ แก้วะ <laughs> อีหยังแก้วะ โอ้แก้วะขนมลูกขนมกินซะ อ้ำ แก้วะ โอ้ยมากัดแห้งแท้ ป้าฝนตก แม่จะได้ไปเตรียมสลัดผ้าออกไปเลาะแต่ข้าวปะมื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกเลยเบิดมือเลยมื้อนี้ปะ จนสี่โมงแลงแล้วเนี่ย ไม่เฮ็ดโทรศัพท์แม่ติล่ะ เบิ่งแม่ไปเตรียมสลัดเนาะ ฮะ เสียไปเล่นไสก็ โอ้ยเล่นอยู่นี่ติเอาเล่นก็เล่นค่ะนะ ฮะ โอ้ตักเอาไปทิ้งขยะไปลูกไปมันสกปรกไปน่ะ เออเอาไปทิ้งขยะไปลูกใช้ทิ้งตรงไหนคะอุ้ยทาหยิบขยะเมียที่เห็ดหน้าเห็ดตาแต่คะ เอาไปทิ้งตรงไหนเนาะ ต้องทิ้งขยะตรงไหนเนาะ ตรงไหนลูกอันนั้นโมเมนพุ่นแม่ลูก พุ่นแม่บนแม่เคยพายหลาไปทิ้งขวดพุ่นแม่ เก็บไปแล้วนี่แม่ลูกเก็บเอา เก็บเอาก่อนค่ะคนสวยเร็วเร็วเร็ว ฮะ ห่วงของเล่นเจลูก บรรยากาศก็ดีค่ะค่ะพี่น้อง ตอนหาโมงกลัวๆหลังจากที่เตรียมของเตรียมหยังไว้ขายให้พระเอกเราก็เลยพาลูกออกมาค่ะ อีหล่าว่าเอาขยะไปทิ้งแต่ลูกได้แม่เก็บขยะไปทิ้งก่อนเด้อ ทางพูนกระดอกซากุระงามงามเด้อพี่น้อง สีชมพูบานสะพรั่งเลย โอ้มันหกลูกมันหกก็บ่ต้องมาไปกลับคืนไป เออกลับคืนผุนไปเบิ่งของเล่นเฮาผุนเร็วเร็วเร็ว จ้า จักเว้าหยังเบิดมือมื้อนี้ เว้าเบิดมือเลยลูกสาวข่อย เออข่อยหั่นละ เออข่อยหั่นละ ของเล่นอยู่ไสคะ หึ หล่าได้ยินเสียงคนออกมาเลาะติลูก เมื่อคืนนี่ก็ลูกค้าหลายหลายพี่น้อง หลายตั้งแต่เช้าเลยค่ะหมู่วานนี่จนว่าฮอดตีหนึ่ง อีหลาน้อยก็ทรหดอดทนกับแม่คัก นางก็เลี้ยงง่ายเด้อพี่น้อง นางน่ะเลี้ยงง่ายตั้งแต่เกิดเลยค่ะพี่น้องก็เป็นบุญของข่อยอยู่ดอก เออทั้งในเลี้ยงลูกทั้งในขายของข่อยก็ว่าข่อยคักอยู่นะ ทั้งหอบสาดไปเยี่ยมบ้านนั่นบ้านนี่ทั้งตอบคอมเมนต์โอ้ข่อยว่าข่อยเก่งคักอยู่เด้อพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็อาจสิไปหาผู้นั้นผู้นี้ซาจักน้อยล่ะค่ะ ล่ะเดี๋ยวเบิ่งรถสวยติลูก พุ่นว่าว่าวันนี้นะ ตักหมาแน่แต่สาว เอาไม้ไปทิ้งลูกเอาไปทิ้งมันที่ล่มใส่ตานะคะ เอาไปถิ่มแล้วคนเก่งแล้ว เอาไปทิ้งใส่เนาะ เอาทิ้งลูกเอาทิ้ง เอาทิ้งค่ะบ่เล่นนะคะ เอา แม่ว่ามันรถปะเต็มกับปะมิ้นปะไพ่ไม่ละพุ่นน่ะปะหน่อยไม่ละพุ่นน่ะ เนี่ยเลยนะเอ้ย โอ้ยมันแงเป็นแงหูอีกระปูแถบบันนี้ไปหากบติคะ แงหากบติคะ เฮ้ยพุ่นน่ะฟลุกซอยอะไรลืมลืมมันละพุ่นน่ะ เนลีน่าอยู่ใส่วะกึกึด ปะเต็มอยู่ใส่วะ ปะมิ้นอยู่ใส่วะ ปะพายอยู่ใส่บ่ถอดนะคะโอ้ บ่ถอดเสื้อนะคะคนสวย ฮ้อนแล้วนางยางหลายอ่ะ <laughs> โอ้ยเด็กหน่อยบ้านใดมาเฮ็ดข้อเสียเตะเสะเถอะคะ กึกึด เนรีนา เอ้ย บ่ไปเด้อลูกบ่ไปนะคะ ซองเมืองหยางห้วย <laughs> อุ้ยละ เออใบเตย ปะเต็ม พูดเนี่ยบ่แม่นปะเต็มมาละติลูก พูดแมวแม่ว่าปะเต็มมาละพุ่นน่ะ ย่างก้างโกบเพิ่บเพิ่บเบิบมาอยู่พุ่นน่ะ สาดกับเกือบมัดใส่แอวย่างขวมทงมาแล้วปะเต็มเจ้าหั่นน่ะ โอ้สินั่งเอาสินั่ง นั่งระวังหงายนะคะ <laughs> ฝนลิ้นมาแล้วลูกฝนลิ้นมาอีกแล้วกลับบ้านปะ เนลินาเอ้ย ฝนลิ้นแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ ลิ้นเป็นละอองแย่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 มาแล้วนี่ สิได้พาลูกกลับบ้านละค่ะ ออกมาจากวางจากข้าว แลงก็สิมีลูกค้าครอบครัวหนึ่งประมาณจักเจ็ดแปดคนนี่แหละเพิ่นสิมากินข้าวนำ เอาได้ของเล่นมานั่งแล้วบ่นี่ได้ของเล่นบัดนี้มาแล้วบัดนี้ กลับบ้านปะลูกปะ บ่บ่จังไหนฝนตกแล้วลูก ไปเล่นอยู่สนามหญ้าบ้านเฮาปะลูกปะ เก็บเอาของเล่นมาลูกกลับบ้านเร็วๆ เก็บเอาของเล่นมาลูกคนเก่งเอามาใส่กระเป๋าเร็วๆลูก ไปเร็วๆเร็วๆฝนตกแล้วเร็วๆ เออบัดนี้ เสสกเสสายไปใส่เนาะลูกสาวข่อยอะ กลับบ้านนะคะ <laughs> สิแล่นกุ้นๆไปใส่คะกลับบ้านค่ะ
ก็เบิ่งแน่ป้า แม่ลาก็จะหายแต่หลาไปบ้านเด้ก็ยังว่าหลากำลังสดชื่นกำลังสดชื่นนี่โอ้ยอีแม่นี่ฮึหลากำลังฟังเสียงนกกำลังส้มดอกไม้นี่ แม่ก็สวนแต่หลากลับบ้านหั่นละเนาะ
กลับบ้านเฮาค่ะฝนตกแล้ว <laughs> เอาตกเนี่ยเอา <laughs> หมูจังไหนลูกบ่เล่นน้ำหมูดอกมื้อนี้มันค่ำแล้ว หมูก็สิกลับบ้านตัวลูก พุ่นหมูเขาก็ฮ้องคือกันพุ่นน่ะ พ่อแม่เขาก็ให้กลับบ้านคือกันนั่นน่ะหมูหั่นน่ะป้าฝนตกแล้วเนาะลุงเนาะ บ่หมูดอกลูกบ่เล่นน้ำหมูดอกมื้ออื่นค่อยมาเล่นใหม่เนาะ เนาะ ฝนตกแม่ย่านอีหลาบ่สบายลูก ป้าบ๊ายบายกันแล้ว โอ้ยกำกืนฝืนทนบ๊ายบายครับเถอะลูก บ๊ายบาย จุบน้ำ จุบโอ้ยเก่งมากๆเลยถ่ายเก๊กค่ะสวยเบิ้งถ่ายรูปสวยยังไงคะ ถ่ายรูปสวยยังไงคะ ถ่ายรูปสวยจังไหนเนาะ โอ้โอ้ใจหายแล้วใจหายแล้ว